ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษสักคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องในโอกาสของวันแม่ สิบสอง สิงหา สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ผมจะนำเหรียญของหลวงปู่ทิมมาแจกนะครับ ก็แจกให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่ เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตาม ช่องของทับมาพระเครื่องนะครับ ก็ใครที่อยากได้เอาเอาไปไว้บูชานะครับ <coughs> สำหรับเหรียญนี้ผมจะแจกให้ฟรีนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่เหรียญเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ใครที่อยากได้เอาไว้บูชานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ ที่อยู่ของ ไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับ เข้าไปลงชื่อที่ ที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับก็จะ ผมจะเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ สิบสอง สิงหา ไปจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ สิงหานะครับ แล้ววันนั้นนะถ้ามีรายชื่อเกินหนึ่งคนนะครับผมจะสุ่มจับรายชื่อนะครับ ก็จะแจกในวันที่ สามสิบ เลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับก็ เข้ามา ลงรายชื่อไว้ได้นะครับใต้คลิปนะครับหรือที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ดูเหรียญกันก่อนนะครับที่ ที่จะนำมาแจกนะครับเดี๋ยวมาดูดูดูเหรียญกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมนะครับ ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับที่ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญ เหรียญทองเหลือนะครับ เหลือกินเหลือใช้นะครับ ก็สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ รุ่นบูชาคุณนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาแกะเหรียญให้ชมนะครับ นี่นะครับ เหรียญของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหรียญเขาจะลักษณะก็จะคล้ายๆกับเหรียญทองเหลืองนะครับ แต่เขามีชื่อว่าเหรียญทองเหลือนะครับเหลือกินเหลือใช้นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็น องค์หลวงปู่ทิมลักษณะที่เป็นครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพิมพ์พิมพ์ไข่รูปไข่นะครับ เราก็จะมีอักขระอยู่ด้านบนสามตัวนะครับนี่นะครับ มะอะอุนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อของ ชื่อของหลวงปู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า บูชาคุณ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับ ที่บนห่วงนี้นะก็จะเป็นรูปเจดีย์นะครับ เหรียญค่อนข้างจะสวยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นรูปของเจดีย์นะครับ เจดีย์องค์นี้นะก็จะเป็นเจดีย์ที่กำลังสร้างอยู่นะครับที่อยู่หลังวัดนะครับ ตอนนี้เขายังสร้างยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะก็เขียนว่า เหรียญทองเหลือนะครับเหลือกินเหลือใช้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะ เหรียญทองเหลือนะครับเหลือกินเหลือใช้นะครับ วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ แล้วในส่วนตรงนี้ก็จะมีรหัสเหรียญอยู่นะครับ รหัสเหรียญก็จะเป็น แปดสี่ห้าหกนะครับนี่นะครับแปดสี่ห้าหกนะครับ ส่วนในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะจะเป็นโค้ดตัวทะนะครับ จะแตกต่างจากรุ่นรุ่นก่อนๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมแบบ ซูมชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ครับก็นี่นะครับ เป็นเหรียญที่จะนำมาแจกในวันนี้นะครับ เพื่อ ให้ให้กับเพื่อนๆสมาชิก ที่เป็น เอฟ ซี หรือ คนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลง แจ้งชื่อไว้ที่ ด้านใต้คลิปหรือที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมจะลงไว้ให้นะครับ ครับนี่นะก็เป็นเหรียญดีๆอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ใครอยากได้ก็ แจ้งชื่อไว้นะครับ ผมจะเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่สิบสองสิงหาถึงวันที่สามสิบสิงหานะครับ นี่นะครับ